สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา โตโยต้าในประเทศญี่ปุ่นได้เพิ่มทางเลือกในตระกูล Crown ด้วยการเปิดตัว Crown Sport PHEV เวอร์ชันเสียบปลั๊กชาร์จไฟ นอกเหนือไปจากรุ่น Crown Crossover เอช อี วี Crown Sport เอช อี วี Crown Sedan เอช อี วี และ Crown ซี เอฟ อี วี ที่วางจำหน่ายอยู่ในปัจจุบัน โดยชูจุดขายด้วยระยะทางการขับขี่ทั้งเครื่องยนต์และแบตเตอรี่ ต่อเนื่องมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องแวะชาร์จหรือเติมน้ำมันครับ ซึ่งรูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Crown Sport PHEV อาร์ เอส ก็จะมีการดีไซน์ที่แตกต่างกัน เพียงแค่ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วสีดำ คาลิเปอร์เบรกสีแดง และตราสัญลักษณ์ PHEV เท่านั้น ส่วนภายในห้องโดยสารก็จะมีการผสมผสานกันระหว่างเบาะนั่งสีดำและสีแดง โดยมีเบาะนั่งแบบสปอร์ต และเข็มขัดนิรภัยด้านหลังสีแดงใส่เข้ามาให้เพื่อเพิ่มความสปอร์ตครับสำหรับพละกำลังที่ถูกใส่เข้ามาใน Toyota Crown Sport PHEV นั้น จะถูกติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินซีรีส์ Parallel Plug-in Hybrid ที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดห้า ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว โดยให้กำลังรวมสูงสุด สามร้อยหก แรงม้า ทำงานควบคู่ไปกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ที่ถูกติดตั้งไว้ใต้พื้นห้องโดยสาร โดยสามารถขับขี่ในโหมดไฟฟ้าล้วนได้ไกลสูงสุด เก้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และมีอัตราสิ้นเปลืองในโหมดไฮบริดอยู่ที่ ยี่สิบจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรครับ โดยทาง Toyota ได้ระบุว่าถังน้ำมันของ Crown Sport PHEV นั้น จะมีความจุอยู่ที่ ห้าสิบห้า ลิตร ซึ่งเมื่อคำนวณรวมกันระหว่างระยะทางการขับขี่ในโหมดไฟฟ้า และอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยในโหมดไฮบริดแล้ว จะสามารถทำระยะทางการขับขี่ต่อเนื่องได้ไกลสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อยหก กิโลเมตร โดยไม่จำเป็นต้องหยุดรถเพื่อแวะเติมน้ำมันหรือแวะชาร์จไฟ แต่สำหรับการชาร์จไฟจนเต็มเพื่อบรรจุเข้าไปในแบตเตอรี่นั้น จะใช้เวลานานประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่ง จากเต้ารับมาตรฐานแบบ เอ ซี ในขณะที่เครื่องชาร์จเร็ว จะใช้เวลาในการชาร์จจาก ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเวลา สามสิบแปด นาทีเท่านั้นครับ อีกทั้งรถรุ่นนี้จะถูกติดตั้งระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ อี โฟร์ เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ซึ่งจะสามารถถ่ายเทแรงบิดไปยังล้อทั้งสี่ข้างได้อย่างอิสระ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนขณะเข้าโค้ง รวมถึงถนนเปียกลื่น หรือถนนที่ปกคลุมไปด้วยหิมะได้ดี และยังมีการควบคุมระบบช่วงล่างแบบ เอ วี เอส เสริมเข้ามาให้ เพื่อลดการโคลงตัวของรถลงได้อีกด้วยครับ รวมถึง Crown Sport PHEV รุ่นนี้ยังมีฟังก์ชัน My Room Mode ที่สามารถใช้งานระบบปรับอากาศและระบบ Infotainment โดยอาศัยแหล่งจ่ายไฟภายนอกที่ทำงานผ่านช่องชาร์จไฟแบบ เอ ซี โดยไม่จำเป็นต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ และยังช่วยให้รถกลายเป็นห้องโดยสารส่วนตัวขนาดย่อมสำหรับทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการพักผ่อนหรือทำงานที่ต้องการความเป็นส่วนตัว แต่หากจะมองมาที่ราคาของ Toyota Crown Sport PHEV ที่วางจำหน่ายเฉพาะเกรด Sport อาร์ เอส แล้วนั้น เรียกได้ว่าโหดร้ายเอาเรื่องครับ เพราะมีราคาขายในญี่ปุ่นอยู่ที่ เจ็ดล้านหกแสนห้าหมื่น เยน หรือคิดเป็นเงินไทยตกประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่น บาท ซึ่งยังไม่รวมภาษีนำเข้าของประเทศไทยครับ และยังเป็นมงกุฎที่สปอร์ตที่สุด และมีราคาแพงมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่น โดยแพงกว่า Crown Sport รุ่น เอช อี วี ถึง สี่แสนสองหมื่น บาท และทาง Toyota ก็ได้ตั้งเป้าไว้ว่ารถรุ่นนี้จะขายอยู่ที่ สามร้อย คันต่อเดือนเลยทีเดียวครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารแก่วงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ